โอเคครับ ต่อเลยครับวันนี้มาสวนแล้วนะครับ นี่วางน้ำเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องรื้อระบบน้ำออกนะครับเพราะว่าปรับค่าดินเกลี่ยดินใหม่ เดี๋ยวนี้เราลงแปลงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อวานที่เรา บ่มเมล็ดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะฮะ โอเค อันนี้แยกครับ อันนี้ โอเค ของไป มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อีหยา นี่ครับ ปลายจมูกมันเปิดแล้วนะครับ เนี่ยครับปลายจมูกมันเปิดแล้ว ได้แล้ว ไม่ต้องให้รากมันออกเยอะนะครับถ้ารากมันออกยาวมากเวลาเราฝังเนี่ย เดี๋ยวรากมันขาดนะครับ เอาประมาณนี้กำลังดียังไงก็โตยังไงก็งอกแน่นอน ดูอันนี้บ้างเอาหลุด นี่ครับ นี่ครับอย่างนี้กำลังดีเลยครับ มันจะยาวไปแล้วรากมันจะขาดเวลาเราฝังไปนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวเราลงเลยครับ อันนี้มัวเสียเวลาอยู่สายเลยครับ มัววางท่อ ฉีดไล่มดโอ้โหมดเพียบเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยครับ ใครที่เริ่มปลูกใหม่นะครับใส่กระถางก็ได้นะครับเป็นกระถางแล้วก็หาดินมาใส่ ดินที่ขายตาม8ถุงร้อย 5ถุงร้อยก็ได้ครับเหมือนกันแล้วก็ ใส่ถุงปลูกก็ได้ครับได้หมดเลยครับ แล้วก็เวลาใส่กระถางนะครับ ปลูกเสร็จเราก็เอาไม้เสียบ ไม้ไผ่ก็ได้ครับ เสียบไปอันหนึ่งเอาไว้ให้เขาเลื้อยขึ้นนะครับ นี่ ประมาณนี้ ลองดูปลูกกันก่อนนะครับ <coughs> สำหรับพวก ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอกก็ใส่ได้เหมือนกันครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแล้วก็เป็นพวก ฉีดไล่แมลงอะไรเงี้ยเราก็ใช้เป็นพวกปุ๋ยชีวภาพก็ได้ครับปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยที่ขายในเว็บก็มีเยอะแยะครับ ไม่มีสารเคมีมีเยอะครับปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยฉีดได้ไล่แมลงไล่เพลี้ยอะไรเงี้ยครับ หรือไม่ได้ไม่อยากฉีดเราก็หามุ้งมากางให้เขาเลยครับ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว หามุ้งมากางเลยครับ มุ้งอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นมุ้งแบบนี้ก็ได้นะ เป็นมุ้งกลางนอนก็ได้กางให้เขาเลยไม่ต้องตัดปัญหาเรื่องแมลงไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองปลูกให้ดูสัก โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยครับ เวลาปลูกนะครับ เราอย่าไป ขุดหลุมมันลึกมากเกินไปนะครับ เอานิ้วแค่นี้พอนะครับ เห็นไหม แค่นี้พอหลุมนะครับ แล้วก็กลบเขานิดนึงพอครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะโตช้า เพราะว่าพวกพืชตรงนี้หาอาหารบนผิวดินหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองปลูกกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะให้น้ำ ปลูกเสร็จก็ให้น้ำเลยครับ โอเค ก็จบวิธีการปลูกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรก็ถาม